สำหรับการทานยำผักบุ้งทอดกรอบนะฮะ ให้ได้รสชาติผักบุ้งที่กรอบเราก็จะไม่ผสมน้ำยำกับผักบุ้งทอดกรอบนะฮะ เราจะทานเป็นคำๆไปนะฮะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ทั้ง เอฟ ซี ในประเทศและต่างแดนค่ะ วันนี้ครัวนิดวีปแฟมิลี่จะมานำเสนอเมนูยำผักบุ้งทอดกรอบแซ่บๆค่ะ ส่วนประกอบที่จะใช้ทั้งหมดในเมนูนี้มีดังนี้ค่ะ ได้จัดเตรียม เด็ด ล้าง หั่น ซอย เสร็จเรียบร้อยครบทุกอย่างแล้วค่ะ ผักบุ้งพอล้างน้ำสะอาดแล้วนำมาเด็ดยอดยาวประมาณนี้ค่ะ ถ้วยนี้ก็คือน้ำเชื่อม นำน้ำตาลทรายกับน้ำมาเคี่ยวรวมกันสักพักหนึ่งให้ออกเหนียวๆเชื่อมๆค่ะ หมูเนื้อแดงพอล้างน้ำสะอาดแล้วนำมาสับให้ละเอียด ลูกมะนาวพอล้างน้ำสะอาดแล้วนำมาผ่าซีกเตรียมไว้ค่ะ มะม่วงเปรี้ยวสับค่ะ จะใช้มะม่วงอะไรก็ได้ ขอให้เป็นมะม่วงเปรี้ยวเท่านั้นถึงจะอร่อยค่ะ แป้งทอดกรอบโกกิ หรือจะใช้แป้งทอดกรอบตาอะไรก็ได้ค่ะ ต้นหอมและต้นผักชีล้างน้ำสะอาดแล้วนำมาซอยไว้ค่ะ พริกขี้หนูสวนเม็ดเขียวแดงล้างน้ำสะอาดแล้วนำมาซอย หัวหอมแดงปอกเปลือกล้างน้ำสะอาดแล้วนำมาซอยไว้ค่ะ ส่วนประกอบทุกอย่างจัดเตรียมพร้อมหมดแล้ว จะไปเริ่มทำยำกันเลยค่ะ นำกระทะตั้งเตา เพื่อที่จะรวนหมูสับให้สุกก่อนค่ะ ใส่น้ำสะอาดลงไปสักเล็กน้อย เปิดแก๊สใช้ไฟแรง รอน้ำเดือดก่อนค่ะ พอน้ำเริ่มเดือด ใส่คนอร์ผงลงไป ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วคนๆๆให้ผงคนอร์ละลายค่ะ พอน้ำเดือด นำหมูเนื้อแดงสับใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้เกลี่ยหมูเนื้อแดงสับกระจายไปทั่วๆกระทะ ตอนนี้หมูเนื้อแดงสับก็กระจายไปทั่วกระทะแล้วค่ะ ให้คนๆๆแบบนี้ไปอีกสักแป๊บหนึ่งจนกว่าหมูเนื้อแดงจะสุกค่ะ โอเคค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้หมูเนื้อแดงสับก็สุกดีแล้วค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเตรียมชามเพื่อมาผสมแป้งโกกิทอดกรอบกับน้ำค่ะ ใส่แป้งโกกิลงไปพอประมาณ กะกะเอาเวลาทอดให้แป้งเกาะผักบุ้งค่ะ ใส่น้ำสะอาดลงไป ค่อยๆใส่ค่อยๆคนไปค่ะ เวลาผสมแป้งให้ออกข้นๆเหนียวๆสักนิดนึงค่ะ แป้งที่ผสมยังแห้งอยู่ก็เติมน้ำลงไป แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนคนคนแล้วลองตักแป้งเทลงว่าเหนียวดีหรือยังค่ะ ผสมแป้งทอดกรอบได้ที่แล้วค่ะ จะเอาข้นๆเหนียวๆประมาณนี้ค่ะ เหนียวประมาณนี้รับรองแป้งเกาะติดผักบุ้งแน่นอนค่ะ ผสมแป้งได้ที่แล้ว นำผักบุ้งจีนใส่ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วๆ ให้แป้งติดกับผักบุ้งค่ะ ตอนนี้คลุกเคล้าผักบุ้งจีนกับแป้งได้ที่แล้วค่ะ นำกระทะตั้งเตาใส่น้ำมันพืชสำหรับทอดลงไป การทอดผักบุ้งใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะนิดนึง พอน้ำมันร้อนจัดดีแล้ว ใส่ผักบุ้งชุบแป้งลงไปค่ะ การทอดผักบุ้งทอดให้เหลืองทีละด้านค่ะ วิธีทอดก็เหมือนกับการทอดไข่ค่ะ พอดูว่าแป้งเหลืองดีแล้วให้กลับอีกด้านหนึ่งค่ะ พอผักบุ้งเหลืองดีแล้วให้ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะ แล้วซ้อนเอาเศษแป้งออกเพื่อไม่ให้แป้งไหม้ค่ะ แล้วทำการทอดผักบุ้งที่เหลือต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปมาทำน้ำยำกันค่ะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปสองทัพพี ตามด้วยน้ำมะนาวสองทัพพี การปรุงรสชาติน้ำยำของครัวนิดวีบ เราจะปรุงรสชาติเปรี้ยวนำ หวานตาม เผ็ดตาม และเค็มตามค่ะ น้ำปลาหนึ่งทัพพี ใส่เปรี้ยว เค็ม หวานลงไปแล้ว ลองชิมรสชาติดูก่อนค่ะ การปรุงน้ำยำจะต้องเปรี้ยวนำ หวานตาม เค็มตามค่ะ แอดวีบชิมแล้วบอกยังไม่เปรี้ยว ต้องเติมมะนาวลงไปอีกค่ะ เติมน้ำปลาอีกครึ่งทัพพีค่ะ เมื่อปรุงรสชาติอร่อยถูกปากถูกใจดีแล้ว จะนำหมูสับที่รวนไว้ใส่ลงไปค่ะ ใส่พริกขี้หนูสวนซอย ใส่หอมแดงซอย และใส่มะม่วงเปรี้ยวสับค่ะ แล้วก็คนคลุกเคล้าไปมาให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะ และโรยด้วยต้นหอมผักชีซอยค่ะ คลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ น้ำยำรสชาติอร่อยถูกปากถูกใจดีแล้วค่ะ พักไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ นำผักบุ้งทอดกรอบมาหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมพอคำค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำผักบุ้งทอดกรอบแซ่บๆ เป็นกับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดีค่ะ เวลาทานจะตักชิ้นผักบุ้งทอดกรอบมาราดด้วยน้ำยำค่ะ ทานเป็นคำๆ จะได้อรรถรสในการทานมากค่ะ ถ้าราดน้ำยำลงไปในจานผักบุ้งทั้งหมด จะทำให้ผักบุ้งไม่กรอบ ทานไม่อร่อยค่ะ ส่วนน้ำยำก็ปรุงตามรสชาติที่ปากเราชอบใจเราชอบ จะเปรี้ยวจะเผ็ดจะเค็มตามใจเราค่ะ
สำหรับการทานยำผักบุ้งทอดกรอบนะฮะ ให้ได้รสชาติผักบุ้งที่กรอบเราก็จะไม่ผสมน้ำยำกับผักบุ้งทอดกรอบนะฮะ เราจะทานเป็นคำๆไปนะฮะ อันนี้น้ำยำนะครับ แล้วก็ตักมาสักก้อนหนึ่ง พอคำนะฮะ ก้อนพอคำ แล้วก็เอาน้ำยำราดนะฮะ ประมาณนี้เลยฮะ ราด อ่าเสร็จแล้วก็ส่งเข้าปากครับ
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ข้อความดีๆไว้ใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นิดวีแฟมิลี่ได้นำเสนอเมนูอาหารที่น่ารับประทานต่อไปค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ ใกล้จะปีใหม่แล้ว ขออวยพรให้ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน จงเที่ยวให้สนุก มีความสุขมากๆ ให้โชคดี สุขภาพดี เดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ ก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าเทวดาคุ้มครองค่ะ โชคดีปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย